ฮะ
เดี๋ยวเลข7แล้วไงต่อเลข7แล้วไงต่อ
ก็ ย้ายประตูมิติเข้ามาในเลข7เนี่ย แค่นี้มึงไม่เข้าใจอ่ะ
ย้ายเป็นเลยวะ
ย้ายเป็น
กูย้ายไม่เป็น
มึ <laughs> งย้ายเป็น กูเข้าใจมึงย้ายเป็น
กูย้ายไม่เป็น
ย้ายเป็น
กูย้ายไม่เป็นกูไม่เข้าใจ กูไม่เข้าใจเลข7เขียนเลข7แค่ประตูเลขไป
มึงก็แค่เขียน
ย้ายกูโกเซเว่นมึงอยากให้กูไป มึงอยากให้กูไปเซเว่น
ถ้าอยากไปเซเว่นอีเลฟเว่นก็7กับ11
มึง ไอ้กายโคตร get เลยเว้ย โคตร get เลยอะ
<laughs> ทำไมวะ ทำไม ไป get ตรงไหน
มึงทำให้กูเข้าใจเว้ยทำให้กูเข้าใจ
เข้าใจวะ
มึงทำให้กูเข้าใจ
อะไรมึงเนี่ย ก็กูบอกเลยไงว่าถ้าอยากเป็น มันบ้าครับผม แม่งบ้าไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเขียนเลขเจ็ดวัตถุเอาวัตถุ โอเค หายละ เดี๋ยวกูจะขับสายสักคน
อะไร <laughs> กูได้เขียนเลย กูได้เขียนเลยครับผมกูได้เขียนเลยอุ้ยอุ้ยกูได้เขียนเลยครับผม โอเคเราต้องเน้นข้อความ โอเคเราต้องใส่นี่ โอเคประมาณนี้แหละแม่งบ้า กิดรู้เลยเปล่า รู้อะไรเปล่า
ไม่รู้
<laughs> ยังไม่รู้อีกเหรอ
ไม่รู้
กูแอบถ่ายคลิปอะ
ไอ้โหดร้าย
<laughs> ไอ้โหด
ไอ้กายไอ้โหดร้าย
ไอ้โหดร้ายไอ้โหดร้าย ไอ้โหดร้าย โอเคครับผมก็ว่าวันนี้ครับเป็น เรามาแอบถ่ายคลิป ที่คุยกับคุณกิตคิงโวนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ channel ลิงก์ channel ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับ see you again เจอคลิป